เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาว ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย <laughs> เทบีบ้านไพรนะครับวันนี้ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้อง ทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับกลับมาเจอเจอกัน ห่างหายไปพักหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มาดำเนินรายการ จัดคลิปให้ พี่ๆน้องๆสักคลิปหนึ่ง วันนี้ณหนวดมาในหัวข้ออะไรนะครับวันนี้ ถ้าใครที่ได้เข้าไปดูในเพจ เกษตรนอกโรงเรียนเนี่ยก็พอที่จะทราบอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมะเดื่อ ฝรั่งหรือว่าฟิกนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ แนะนำวิธีการทำให้ มะเดื่อของเราเนี่ย นะครับ แตกกิ่ง ออกมาเยอะๆนะครับ บางทีเวลาเราปลูกแล้วเนี่ยนะครับถ้า เราไม่มีกรรมวิธี ให้กิ่งเขาแตกเนี่ยนะครับต้นเขาก็จะสูง นะครับแผ่ขึ้นข้างบนสูงยาวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าเหมือนกับต้นทางนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต้นที่สูงอยู่ นี่ก็จะสูงเหมือนกับต้นนี้ฮะ ดูตอนนี้ สองเมตรกว่าแล้วนะครับ ประมาณเกือบสามเมตรแล้วตอนนี้ดูความสูง นะครับแต่ว่าเขาก็ติดผลของเขาไปนะครับแต่เขาสูงอย่างเดียวเลย นะเขาไม่แตกกิ่งไม่แตกอะไรให้เรา <laughs> มีกิ่งเล็กๆอยู่สองกิ่งข้างล่าง นะครับอันนี้ตออุทุมพรนะครับ อยู่ในน้ำ เราเลี้ยงกับน้ำเอา เวลาให้ปุ๋ยให้อะไรก็ไม่ต้องใส่ด้านบนแล้วนะครับใส่เอาในน้ำอย่างเดียว นี่อันนี้ก็คือถ้า เราไม่จัดการให้เขาแตกเนี่ยเขาก็จะสูงอย่างนี้นะครับนี่ผมยกตัวอย่างให้ดู อ่าทีนี้เราไปดูวิธีการกัน ว่าจะทำยังไง ให้เขาแตก ยอดเยอะๆแตกกิ่งแตกตาออกมาเยอะๆไปดูกันครับ ฟรึบนี่ เราจะมาจัดการสามต้นนี้กัน นะครับจัดการให้เขา แตกยอด วิธีการง่ายนิดเดียวนะครับ บางคนอาจยังไม่รู้แต่บางคนรู้แล้วนะครับนั่นก็คือการตัดยอดนั่นเอง นี่ตัดยอด ยอดแบบนี้แหละเดี๋ยวให้ดู มุมกว้างๆหน่อย สามต้นนี้เขาเป็นเสี่ยวกันนะครับ เขาก็จะสูงเสมอกันนะฮะ สูงเท่ากัน ข้างล่างเราเอาตาข่ายมาคลุมนิดนึงนะครับผมเอาตาข่ายมาคลุมกันไก่ไก่เขี่ยขนาดเลย อ่าสามต้นนี้วันนี้ จะเป็นต้น สาธิตทองจันทร์ <laughs> สาธิตเฉยๆไม่มีทองจันทร์เอ่อถ้าสาธิตทองจันทร์ก็ต้องมือสังหาร พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาควัน ใจอ้ายเหมือนถูกปลานเชือดหัวล้มงานเสียงลั่นหัวแซว <laughs> เอาเอา เอาวิธีการนะครับง่ายๆนั่นก็คือการตัดยอดนั่นเอง การตัดเนี่ยเราจะตัดกี่ยอดดีเอ้ยจะตัด ขนาดไหนดีนี่ผมให้ดูนะครับ ผมจะตัดประมาณ สามใบบนนะครับสามใบบนก็คือหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งยอดนะครับตัด ดูนะครับ เวลาเราตัดเนี่ย ตัดให้เฉียงนิดนึงเวลาน้ำเขาไหลเขาจะไหลเฉียงใหญ่อย่าให้ อ่าตรงกับตาด้านล่างนะครับ ฟุ๊บ เห็นไหมครับ เวลายางเขาไหลลงมาด้วยนะ นี่เอาก็ลงไปในตาได้ดีอยู่ดี <laughs> ไม่เป็นไรเป่าออกโอมเพียงเพียงอ่า นี่เราตัดแบบนี้ ส่วนยอดนี้เราจะเอาไปทำอะไรนะครับ เอาไปเสียบไหม เสียบก็ได้ถ้าจะอยากเสียบ แต่น้าหนวดไม่เอาไปเสียบฮะผมจะเอาไปทำชาโอ้โหอร่อยมากหอมมากเช้าๆเนี่ยนะไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับชาของผมก็คือเอาใบแบบเนี้ยนะไปวางไว้ล้างให้สะอาด วางไว้พอตอนเช้าเสร็จปุ๊บเด็ดหนึ่งใบใส่กาน้ำร้อน หอมกลุ่นอร่อยมากเอาฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำต้นอื่นต่อ ตามต่อด้วยต้นนี้ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ได้ระดับเดียวกัน ที่ระดับไหนเมื่อกี้ ให้เท่ากันนะครับ เวลาเขาแตกมาเขาจะแตกพร้อมๆกันสวยงาม ฟุบนี่ แล้ว ตัวนี้ ฟุบนี่ โอ้ยอดอวบมากเลยอะ วางไว้สามยอด ทำชาเนี่ย หอมกลุ่นนะครับ คือ เวลาเราทำชาเนี่ยนะครับเนี่ยมันยอดแบบเนี้ย สมมติเราไปทำชานะ คือไม่ต้องตากไม่ต้องอะไรเลยนะฮะวางไว้เฉยๆเนี่ย ถ้าใบสดก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือตอนเช้าเนี่ยเหมือนเราต้มน้ำร้อน นะครับ เด็ดไปหนึ่งใบเอาไปใส่กระติกน้ำร้อนเลยนะครับแค่นี้ แล้วทีนี้เวลาเราชงกาแฟสมมติว่าเป็นกาแฟธรรมดาธรรมดากาแฟ ห่อละสามบาทห้าบาทพอเทใส่ลงไปน้ำน้ำชาที่เป็นชามะเดื่อนะโอ้โหอย่างกับกาแฟสั่งมาจากนอกเลยอ่ะนะครับมันจะหอมละมุนมากนะอันนี้เอาลองไปทำกันดูแล้วกัน อ่าเสร็จแล้วตอนนี้สามต้นที่นายหนวดตัดตัดให้เห็นเลยนะครับ เห็นไหมฮะจะไม่มียอดเลยนะ เราตัดออกแล้ว นะครับ หลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะค่อยแตกยอดออกมาคือ ช่วงจังหวะขนาดนี้ต้นขนาดนี้นะครับเหมาะแก่การตัดมากนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเขากิ่งแก่เกินไปเนี่ยนะครับเขาจะ แตกยอดเนี่ยช้านะครับแต่ถ้าอ่อนเกินไปเนี่ยเขาก็จะแตกยอดออกมาน้อยเอออันนี้คือผมทดลองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูต้นที่น้าหนวดเคยตัด นะครับว่า เขาจะแตกยอดมาเยอะขนาดไหน นะฮะอันนี้ตัดให้ดูเดี๋ยวไปดูที่เราตัดไว้แล้วไปดูกันครับฟรึ ฟริง โอโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาสิเกิดสิก่อกะย้อนเว ย้อนเว เห็นไหมอ่ะมาถึงแล้วต้นนี้ ดูนะครับอันนี้คือรอยตัดเมื่อวันก่อน ผมตัดไปนะครับ ตัดไปประมาณกี่วันได้แล้วฮึ ถึงเดือนหรือยัง อ่าน้องน้องถึงเดือนหรือยังครับ ถึงแล้วนะครับประมาณเดือนนึงได้นะครับเนี่ยนี่คือรอยตัด แต่ก่อนเป็นยอดยาวนะครับ นี่ แล้วตอนนี้พอหลังจากตัดนะครับดูการแตกนะฮะ อ๋อนับยอดเลยทีนี้หนึ่ง หนึ่งดูที่ปลายไปไกลๆนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ไหนกล้องไม่ตรง <laughs> เจ็ดเจ็ดด้านโน้นนะครับ แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหุ่น นะครับสิบสองตาก็คือแตกทุกตาเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือที่ตัดแล้วนะครับและอย่างที่ผมบอกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตนะครับว่า ต้นของเขาเนี่ยนะครับจะขนาดกับต้นที่ตัดตัดเมื่อกี้เลย นะครับก็คือเราจะไม่ให้ต้นของเขาเนี่ยแก่จนเกินแล้วก็อ่อนจนเกินไป เขาจะแตกตาได้ดีนี่มีผลออกมาด้วยนี่ เห็นไหม นี่ผลผล น้องนางทำไมเห็นไหม สวยมาก นี่ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับถ้า สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่ ปลูกมะเดื่อ นะครับและทีนี้อยากให้มะเดื่อของเราเนี่ยแตกกิ่งเยอะๆแตกกิ่งเยอะเราจะเอากิ่งไปทำอะไรก็คือเราจะต้องการที่จะขยายพันธุ์กิ่งนะครับ กิ่งเราสามารถจะต่อไปเราก็สามารถจะนำไปขยายพันธุ์นำไปเสียบนำไปติดตาหรือว่าเราจะตอนเราจะอะไรก็ได้นะครับมันก็จะได้กิ่งค่อนข้างที่จะเยอะในแต่ละต้น นะครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยงามอ้อแต่ว่าที่ขาดไม่ได้นะครับหลังจากที่เรา ตัดยอดนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าอย่าให้ขาดน้ำอย่าให้ขาดปุ๋ยนะครับ เพราะว่าถ้าขาดน้ำขาดปุ๋ยเนี่ย เขา ไม่มีกำลังส่งที่จะไปให้แตกตานะฮะเขาแตกได้เฉพาะตามกำลังศรัทธาน้ำที่เราให้ไปนะครับ <laughs> นะเพราะฉะนั้นอย่าให้ขาดนะครับอย่าให้ขาดน้ำอย่าให้ขาดปุ๋ย นี่นะครับอันนี้ตอ อุทุมพรนะครับ อันนี้คือตอเก่านี่ตอเก่าแห้งแล้วตอนนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตอเก่าเริ่มแห้งแล้ว อันนี้รากข้างบนพลังรากที่สอง นะครับ ก็ สวยงามนะครับ ที่ตัดก็ตัด เราจะพยายาม เนี่ยอันนี้ก็ที่ตัดเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะดูการแตกนะครับ โอ้โหแตก พรวดพลาดออกมาเลย เนี่ย ต้นนี้ก็ตัด เห็นไหมครับ มีทั้งผลมีทั้ง กิ่งเยอะแยะมากมาย ก็ลองไปทำกันดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ น้าหนวดก็คงจะได้ ล่ำลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับทางช่องนี้เกษตรนอกโรงเรียนอย่าลืมนะครับปลูกได้ขยายเป็นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับอ่าฝากช่องอ่าอีกช่องหนึ่งนะครับไม่ใช่อีกช่องหนึ่ง <laughs> ช่องเก่านะ <laughs> ช่องเก่าผลัดกันฝากฝากไปฝากมาเผื่อใครมาอยู่ช่องนี้และยังไม่ได้ไปดูช่องโน้นช่องโน้นเนี่ยเราปลูกหม่อนเป็นอาชีพครับ <laughs> นะครับมันเบอรี่อยากดูหม่อนนอก นะฮะสายพันธุ์ไหนสีม่วงสีขาวสีเขียวสีแดงสีดำ นะครับหรือว่าจะเป็นหม่อนหวานนะฮะ หม่อนหวานหม่อนเปรี้ยวหม่อน แปลกหม่อนใหม่หม่อนผลใหญ่หม่อนผลยาวหม่อนม่วงหม่อนขาวหรือหม่อนทั้งยาวทั้งใหญ่ ไปดูได้เลยนะครับชื่อช่องเดโชสุขอินนะครับชื่อ อ่าชื่อจริงนามสกุลจริงของน้าหนวดเลยนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับช่องพี่สาวน้าหนวดชื่อช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนอ่าช่องนั้นปลูกผักสวนครัวครับ นะถ้าจะกินหม่อนต้องมาสวนน้าหนวด นะครับแต่ถ้าจะกินผักต้องไปที่ สวนพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนไปดูวิธีการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีกินแล้วสวยกินแล้วงามเหมือนเจ้าของคลิปเลยนะครับไปดูได้เลยนะอ่านะครับช่องพี่ต้อมนะครับอีกครั้งหนึ่งไปกดติดตามไปกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของพี่ต้อมพี่สาวผู้น่ารักของเรานะฮะมีทั้งความสนุกสนานความบันเทิงความเฮฮาความน่ารักต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแบรนด์วันนี้นะหนวดร่ำลาทุกท่านไปแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกังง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 ังน้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ